นวนิยายเสียงเรื่องซากุระพลัดถิ่น ประพันธ์โดยเพชรลดาเฟื่องอักษร บทที่ ยี่สิบห้า ระหว่างนั่งรถมาด้วยกัน ชายหนุ่มทั้งสองนั่งเงียบ ไม่มีใครกล่าวอะไรออกมาเลย จนรถแล่นทะยานมาได้สักพัก ชาคริตจึงหันมาทางเพื่อน ฉันจะไปส่งแกที่บ้าน โอเคนะ อีกฝ่ายสั่นหัวทันที ยัง ฉันยังไม่กลับ อ้าว แล้วแกจะไปไหน ชาคริตเบาคันเร่ง เขาขับช้าๆไปตามถนน ฉันกลุ้มใจ แกบอกฉันทีสิเบิร์ต ว่าจะทำยังไงกับปัญหาที่มันประดังประเดเข้ามา เราต้องค่อยๆคิด ฉันอยากกินเหล้าให้มันเมา แล้วก็หลับไป โดยไม่ต้องตื่นสักสองสามปี จะบ้าสิแก ฝ่ายนั้นเกือบจะหัวเราะคำพูดของเพื่อน แต่เห็นหน้าคล้ำๆเลยหัวเราะไม่ออก แกจะให้ฉันทำยังไงเบิร์ต เหล้ามันแก้ไขปัญหาไม่ได้ เชื่อฉันสิ เมื่อก่อนแกก็เคยเห็นว่าฉันทำแบบนี้ ฉันจำได้ เพราะฉะนั้นเราจะไม่คิดถึงเหล้าก่อนสิ่งใด แต่ฉัน เอางี้ ไปที่พักฉันดีกว่า ฉันจะไม่ให้แกกินเหล้า แต่จะให้แกดื่มเบียร์เย็นๆ ดับอารมณ์สักแก้ว แล้วเราค่อยคุยกันเกี่ยวกับเรื่องทุกเรื่องที่ผ่านมา ตกลง งั้นไป ชาคริตเหยียบคันเร่งแรงกว่าเก่า ก่อนจะพารถตะบึงไปยังจุดหมายปลายทาง ขณะที่สองหนุ่มขับรถแล่นทะยานอยู่บนท้องถนน ทางด้านบ้านช้างเผือก คุณอติราชกำลังนั่งรับประทานอาหารเย็นอยู่กับคุณชมเดือน ผู้เป็นภรรยาและมีตรีสุคนนั่งอยู่ด้วย หลังจากที่รออภิรามแล้วรอไม่ไหว ทุกคนจึงทำตามคำขอของคุณชมเดือน ไม่ต้องรอหรอกค่ะ เผื่อตารามแกทานข้างนอก ยายจ๋าเป็นยังไงบ้างวันนี้ คุณอติราชถามลอยๆ อย่างไม่เจาะจงว่าถามใคร ทานอาหารได้บ้างแล้วค่ะ ตรีสุคนเป็นฝ่ายตอบ มากไหม มากค่ะ และเท่าที่ดูๆนะคะ หากมื้อไหนมีบะหมี่ ยายจ๋ามักจะทานได้มาก และใช้ตะเกียบทานเองได้อย่างดี งั้นเหรอ มีความผิดปกติเกิดขึ้นที่ดวงตาของคุณอติราช แต่ไม่มีใครสังเกตเห็นได้ทัน ค่ะ ดิฉันเลยสั่งให้นางชื่น ทำบะหมี่ปูทุกวัน คุณชมเดือนพูดขึ้นบ้าง ตายละ คุณอติราชเสหยิบกระดาษทิชชู่ขึ้นซับริมฝีปาก นี่กว่ายายจ๋าจะหาย หน้ามิกลายเป็นบะหมี่ไปหรอกหรือ คุณ ซุ้มเสียงที่พยายามทำให้ตลกของคุณอติราช ตรีสุคนสังเกตอยู่คนเดียว หญิงสาวจับหางเสียงสั่นเครือได้อย่างชัดเจน นับวัน คุณอาอติราชจะเปลี่ยนไป ไม่ทราบหรอกค่ะ แหมคุณก็ เราก็คนไทยไม่ใช่เจ๊กใช่จีน จะได้กินบะหมี่ก๋วยเตี๋ยวแทนข้าว ดิฉันหมายถึงทุกมื้อก็เอามันติดไปด้วย คุณอติราชชะงักงันไปทีเดียว คนไทยน่ะ คู่ควรกับข้าว ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวบะหมี่นั่นนะ นั่นน่ะมันเป็นสำหรับของคนเจ๊กคนจีน คุณชมเดือนยังคงพูดไปเรื่อย โดยไม่สังเกตสีหน้าสามี มีแต่ตรีสุคนคนเดียวเท่านั้นที่แอบสังเกตอยู่เงียบๆ เออแน่ เกือบลืมเล่าไป ครูราตรีเขาหยุดสอนยายจ๋าก่อนนะคะ นางหมายถึงครูที่คุณอติราชจ้างมาสอนอภิรติพูด ทำไมล่ะ คุณอติราชถามทันที แกบอกว่าสมองยายจ๋าของเรายังรับอะไรไม่ได้ แกก็เลยขอหยุดก่อน หากยังไงค่อยโทรไปเรียกแกใหม่ ยายน้องอยู่กับน้องหรือเปล่า เวลาครูสอน คุณอติราชหันมาทางหญิงสาว น้องมีอาการยังไงบ้าง อยู่ค่ะ เวลาครูสอน ยายจ๋าแกส่ายหัวคือไม่เอาลูกเดียว งั้นเหรอ แกไม่ฟังอะไรเลยค่ะ บางทีก็ร้องกรีดกรีด แล้วไงอีก ต่อมาแกก็เดินหนี ไม่มองหน้าครู ไม่ฟังครูพูดอะไรเลยล่ะ แกไม่ยอมให้น้องห่างจากแกเลย เท่านี้หรือ ตรีสุคนนิ่งไปอึดใจ ก่อนจะตัดสินใจพยักหน้า ความจริงแล้วมันมีมากกว่าที่รายงานคุณอติราช นับวัน อภิรติจะยิ่งผิดแผกไปกว่าเก่ามากมาย พรุ่งนี้เรียนคุณพ่อด้วยนะ หากมาตรวจยายจ๋า ให้เขารอพบอาที่บ้าน อามีเรื่องจะถามเกี่ยวกับอาการของน้อง ค่ะ คุณอา น้องก็ทราบว่าคุณพ่อจะมาคุยกับคุณอาเหมือนกัน แต่ไม่ค่อยว่างมาตรวจยายจ๋า เสร็จแล้วยังต้องรีบกลับโรงพยาบาล อาก็ทราบ คุณอติราชพยักหน้ารับทราบ เกือบสองอาทิตย์แล้วที่ไม่ได้พบหน้าเพื่อนรัก ต่างคนต่างไป เวลาที่หมอตรีวิทย์มาตรวจอภิรติ ก็เป็นช่วงเวลาบ่ายสองโมง ซึ่งเวลานั้นท่านอยู่ที่บริษัท ออกจากห้องอาหารแล้ว ทุกคนก็แยกย้ายกันไป คุณอติราชกลับขึ้นห้องทำงานส่วนตัว คุณชมเดือนไปนั่งเล่นที่ห้องนั่งเล่นกับยายชื่น ส่วนตรีสุคนเดินกลับไปที่ห้องของอภิรติ สาวใช้ที่เข้ามาดูแล ขยับกายผลาไป เมื่อหญิงสาวเดินเข้าไปในห้องแล้วพยักหน้า หญิงสาวนั่งลงข้างเตียง เจ้าของห้องที่นอนหลับตาพริ้มอยู่ ค่อยเปิดเปลือกตาขึ้น หล่อนหันมาทางตรีสุคนช้าๆ แล้วกระพริบตาทีๆ ก่อนจะยิ้มให้ผู้ที่นั่งมองอยู่ ตรีสุคนยิ้มตอบ ตั้งแต่เอาเฝือกคอออก หญิงสาวตรงหน้า เธอยิ้มได้บ่อยๆ แล้วก็ยิ้มกับเธอเพียงคนเดียวเท่านั้น หิวอะไรไหมจ๊ะยายจ๋า ตรีสุคนดึงมือขาวๆนั้นมาก่อกุม อภิรติตัวปลอมมองหน้าฝ่ายนั้นนิ่งๆ ขณะเดียวกันก็ขมวดคิ้ว เอียงคอมองเหมือนไม่เข้าใจในคำถาม ตรีสุคนถอนใจ เป็นอย่างนี้ทุกครั้งที่เธอพูดอะไรด้วย อภิรติทำท่าเหมือนคำไม่เข้าใจที่เธอพูด เหมือนไม่ใช่ยายจ๋าที่เธอเคยพบเห็นและให้ความสนิทสนมกันมาแต่ไหนแต่ไร หรือว่าเธอไม่ใช่ยายจ๋าอภิรติ แต่มันจะเป็นไปได้อย่างไร ขณะที่ตรีสุคนกำลังสับสน อภิรามก็ก้าวลงจากรถที่หน้าตึก เขาก้าวเซเซไปตามทางเดินเล็กๆ พบนางชื่นก้าวออกมาพอดี อุ้ย คุณราม เอ๊ะ เมาหรือเปล่าคะเนี่ย นางทักทาย พลางเพ่งมองชายหนุ่มที่เป็นเจ้านาย เปล่าหรอกนะ เพียงแต่มึนๆนิดหน่อย เขาลาจากนางชื่นเข้าไปในตึก และหายขึ้นไปในห้องพักส่วนตัวพักใหญ่จึงก้าวออกมา เขามองไปที่ห้องทำงานของบิดา และเห็นแสงไฟสลัวลางรอดตามช่องเล็กๆ ที่พัดลมปรับอากาศ คุณพ่อคงอยู่ในห้องนั้นตามเคย ท่านรู้หรือยังนะ ว่าเขาเข้าไปเอาบัตรประจำตัวของโอมุมาแล้ว และหากท่านรู้ ท่านจะทำอย่างไร อภิรามสูดลมหายใจแรงๆ ก่อนจะเดินตรงไปที่ห้องคุณอติราชผู้เป็นบิดา เขาเคาะประตูเบาๆ ก่อนจะหมุนลูกบิดก้าวเข้าไป แปลกใจที่วันนี้บิดาไม่ได้ล็อกห้อง บิดากำลังนั่งดูสิ่งหนึ่งอยู่บนโต๊ะ อภิรามทราบในทันทีว่าเป็นรูปอภิรติ ตาราม ทำอะไรอยู่ครับ เปล่าหรอกนะ เข้ามานั่งเงียบๆคิดอะไรเล่นๆ คิดไปถึงไหนครับ ไม่รู้ มันหาที่ลงไม่ได้ คุณพ่อครับ ผมอยากจะยืมหนังสือสักเล่ม เขาเปลี่ยนเรื่องพูด หมายตาไว้หลายเล่ม เอาสิ ตามสบาย ว่าแต่จะเอาหนังสือประเภทไหนล่ะ แล้วนึกยังไงถึงได้อยากจะอ่านหนังสือ คุณอติราชถามบุตรชาย ใจมันไม่สงบ เขาลอบสังเกตสีหน้าบิดา เห็นมองมือตัวเองนิ่งๆ เป็นอะไรไปล่ะ ไม่ทราบครับ ตั้งแต่กลับจากญี่ปุ่น ผมก็ใจไม่สงบเลย เอ เป็นอะไร ผมยังไม่ได้เล่าให้คุณพ่อฟังเลย เรื่องอะไรหรือ คือเมื่อตอนผมอยู่โตเกียว ผมพบผู้หญิงคนหนึ่ง สวยมากๆเลยครับ แล้วก็ ติดใจละสิ ตาราม คุณอติราชดักคอด้วยใบหน้าที่มีรอยยิ้มนิดๆ แล้วไง เล่าต่อ ไม่ใช่ครับ คือผู้หญิงคนนั้นนะครับ หน้าเหมือนยายรติของเรา ยังกับพิมพ์เดียวกัน อะไรนะ คราวนี้คุณอติราชร้องดังทีเดียว จริงๆครับ เรียกนายเบิร์ตมายืนยันก็ยังได้ เธอเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยโตเกียว หน้าเหมือนยายจ๋าจนไม่มีที่ติ เสียอย่างเดียวที่ไม่เหมือนก็ตรงที่เธอผมยาว เขาสังเกตเห็นใบหน้าของคุณอติราชผู้เป็นบิดาซีดเผือดไปทันที จริงจริงหรือ หัวใจของคุณอติราชแทบจะหยุดเต้น แก แกเห็นจริงหรือตาราม โธ่ ผมจะโกหกคุณพ่อทำไมล่ะครับ เบิร์ตเขายังไปพูดคุยด้วยเลย เธอมากันสามคนพี่น้อง ชื่อ เอ ชื่ออะไรนะ จำไม่ค่อยได้ รู้สึกจะชื่อ อภิรามชะงักแค่นั้น เมื่อเห็นคุณอติราชยกสองมือกุมทรวงอก ดวงหน้าบิดเบี้ยว คุณพ่อ คุณพ่อ โอ้ย ท่านเม้มปากสนิท ดวงตาฉายแววประหลาด ที่อภิรามเดาไม่ได้ว่าท่านคิดอะไรในเวลานี้ คุณพ่อเป็นอะไรครับ เขาลุกจากเก้าอี้ไปยืนใกล้ๆร่างท่าน ตามองใบหน้าของท่าน สลับกับรูปต่างๆที่วางเต็มโต๊ะทำงาน ทุกภาพเป็นภาพของอภิรติน้องสาวเขาเอง ปะเปล่าหรอก ไหน แกว่าผู้หญิงคนนั้นชื่ออะไรนะ ชื่อ อ๋อ ชื่อโอมุ นากาโมริครับ เขาบอกทันที โอมุ คุณอติราชเหมือนมีอาการช็อก ท่านนิ่งไปทันที ด้วยลักษณะอาการตะลึงงัน คุณพ่อ คุณพ่อ อภิรามเขย่าร่างของบิดา แต่ท่านนิ่งเงียบ คุณพ่อเป็นอะไรไปครับเนี่ย เขาจับมือท่านมาบีบแรงๆ นึกตกใจที่รู้สึกมือท่านเย็นเฉียบดุจน้ำแข็ง เขาอุ้มบิดาออกจากห้องหนังสือไปไว้บนเตียงของท่าน เสร็จแล้วก็วิ่งลงไปหานางชื่นที่เรือนของแก ป้า ไปเฝ้าคุณพ่อเร็ว ท่านเป็นลม คุณพระ นางชื่นงงงเงินเงินตกใจจนทำอะไรไม่ถูก ไปเฝ้าท่านเร็ว เอายาหอมให้ท่าน ผมจะไปโทรหาอาหมอ ค่ะค่ะ นางชื่นแทบกระโดดลงเรือน แล้วอย่าให้คุณแม่หรือว่าใครรู้เป็นอันขาด อภิรามสั่งเด็ดขาด เข้าใจนะป้า เข้าใจค่ะ นางวิ่งแจ้นไปทันที อภิรามกลับขึ้นไปโทรศัพท์ถึงหมอตรีวิทย์ หลังจากวางหูแล้ว เขาก็กลับไปที่ห้องบิดา พบว่าท่านยังไม่ได้สติสัมปชัญญะ เขาเดินไปเดินมาอย่างกระวนกระวาย ป้า ทำยังไงดี ใจเย็นๆค่ะ นางชื่นถือยาดม รอที่บริเวณจมูกของเจ้านาย นึกตกใจมากที่เห็นหน้าคุณอธิราชซีดเผือด ท่านจะตายไหมนะ แว่วเสียงรถยนต์แล่นเข้ามาจอดหน้าบ้าน ชายหนุ่มเปิดประตูออกไปทันที นึกโมโหตัวเองที่ลืมบอกให้หมอตรีวิทย์จอดรถไว้นอกประตูใหญ่ เขาไม่ต้องการให้มารดารู้ว่าบิดาเป็นอะไร พอเปิดประตูห้องออกไป ชายหนุ่มก็สะดุ้ง เมื่อที่หน้าห้องผู้เป็นมารดานั้น คุณชมเดือนเปิดประตูออกมาพอดี คุณแม่ บทที่ยี่สิบหก อ้าว หมอ คุณชมเดือนเลิกคิ้วทักทาย มายังไงมืดๆกันล่ะคะเนี่ย อภิรามมองตาหมออาวุโส เขาพยายามจะส่งสัญญาณบางอย่าง แต่ฝ่ายนั้นไม่หันมาเลย คงยิ้มตอบคุณชมเดือน มาด่วนนะครับ เพราะ ท่านหันไปทางอภิราม พอเห็นสายตาของเขาท่านก็เข้าใจ มีธุระกับราชเขานิดหน่อย ดีเลยค่ะ ฉันก็รู้สึกไม่ค่อยสบาย เมื่อกลางวันลืมบอก คุณชมเดือนบอกถึงสุขภาพของตัวเอง ครับครับ งั้นก็คอยผมอยู่ในห้อง ประเดี๋ยวคุยธุระกับราชเรียบร้อยผมจะมาตรวจ หมอพยายามเลี่ยงจากคุณชมเดือนโดยเร็วที่สุด ชายหนุ่มเดินไปจับต้นแขนมารดา ผมจะพาคุณแม่ไปที่ห้อง เชิญคุณอาหมอเลยครับ ผมเห็นคุณพ่อท่านต้องการพบอยู่พอดี คือผมเพิ่งออกมานะครับ แล้วชายหนุ่มก็พยุงมารดาขึ้นไปยังห้องส่วนตัว ตามหลังนายแพทย์อาวุโสที่ขึ้นมาก่อน พ่อเขามีธุระอะไรกับหมอตรีวิทย์นะ ตาราม ดูท่าทางแปลกๆ ดึกดื่นแล้วด้วย คุณชมเดือนไม่หายสงสัยแคลงใจ นางมองตามหลังหมอตรีวิทย์ไปด้วยแววตาไม่เข้าใจ คงจะเกี่ยวกับอาการของยายจ๋านะครับ คุณแม่โปรดอย่าห่วงเลย ไม่มีอะไรดีไปกว่าการปลอบโยนมารดาเรื่องอภิรติ แม้ทุกครั้งที่พูดถึงน้องสาว ใจของอภิรามจะหักหาย แต่เขาก็ต้องทน ทนพูดถึง ทนทุกๆอย่าง ทั้งๆที่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทนไปได้ถึงไหน เออ จริงสินะ คงคุยกันเรื่องยายจ๋าแน่ๆ เนี่ย วันนี้ยายคุณครูก็บอกเลิกสอนน้องของรามก่อนละ เลิกสอน หมายความว่ายังไงครับคุณแม่ ก็ความหมายตรงตัวเลยล่ะ คุณชมเดือนแทรกกายเข้าไปในห้อง หลังจากอภิรามเปิดประตูห้องให้ เขาบอกพูดยังไงก็ส่ายหน้า บางครั้งก็ส่งเสียงกรีดกรีด ไม่ยอมรับอะไรทั้งนั้น งั้นเหรอครับ ประเดี๋ยวแม่จะถามหมอเขาดู ว่าเมื่อไหร่ฤทธิ์ยาจะหายสักที แม่กลุ้มใจเต็มทีละ เสียงของมารดาออกเหนื่อยๆ อย่างเหนื่อยเต็มที และดูเหมือนคุณชมเดือนจะมีท่าทางอ่อนแรงลงในทันที จึงทรุดกายลงนั่ง คุณแม่ เป็นอะไรหรือเปล่าครับ อภิรามมองมารดาแล้วถามอย่างตกใจ เมื่อเห็นอาการของท่าน คุณชมเดือนผู้มารดา มีใบหน้าเผือดขาว และคล้ายๆจะหายใจไม่ออก คุณแม่ น้ำเสียงของชายหนุ่มแตกพร่า หัวใจเหมือนจะแตกสลายไปในบัดดล คุณแม่ครับ ตาราม อย่าตกใจลูก แม่ไม่ได้เป็นอะไร เสียงของมารดาฟังขัดขัดหู ท่านล้มตัวลงนอนอย่างหมดแรง อภิรามผงะ ใจกระตุกอย่างแรง เขาปราดไปจับมือมารดามากุมไว้ มันถึงเวลาแล้วหรือนี่ โอ้ชายหนุ่มฟุบหน้าลงกับฝ่ามือมารดา ความรู้สึกแทบแหลกสลาย แม่ไม่ได้เป็นมากนะราม คุณชมเดือนเห็นสภาพบุตรชายเช่นนั้น ก็ฝืนกายลุกขึ้นช้าๆ แม่เป็นอย่างนี้บ่อยๆ ยายชื่นมันว่าลมขึ้นธรรมดา คุณแม่ครับ เมื่อก่อนนี้หากมารดาบอกเช่นนี้ เขาคงต้องเชื่อ แต่บัดนี้ชายหนุ่มจะเชื่อได้อย่างไร ว่ามารดาแค่ลมขึ้นธรรมดา ไปชงยาหอมมาให้แม่สักถ้วย ประเดี๋ยวก็หาย ลูกนะ ตกใจใหญ่เลย นางพยายามยิ้มกับลูกชาย ก่อนจะหันไปดึงหมอนมาหนุนหลัง ครึ่งนั่งครึ่งนอน ครับครับ อภิรามพยายามเช่นกัน ในการจะปรับสีหน้าท่าทางใหม่ เขาจะอ่อนแอต่อหน้ามารดาไม่ได้เด็ดขาด ชงเป็นหรือเปล่าล่ะ มารดาหัวเราะในท่าทางงงกเงื่อนๆของบุตรชาย ที่ปราดไปที่โต๊ะ มาหยิบขวดยาหอมตั้งท่าชงน้ำร้อน สบายครับ ว่าแต่กี่ช้อนครับ แม่ว่าเรียกนางชื่นมาชงดีกว่ามั้ง มารดาว่า โธ่ผมชงเป็นฮะ เพียงแต่คุณแม่บอกคำเดียวเท่านั้นว่ากี่ช้อน สองช้อนจ้ะ สีหน้าคุณชมเดือนดีขึ้นมากกว่าเดิม จนอภิรามค่อยสบายใจขึ้นมาบ้าง แต่เขาก็ห่วงบิดา ป่านนี้เป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ หลังจากดูแลชงยาหอมให้มารดาเรียบร้อย ชายหนุ่มก็ขอตัวกลับมารดา อ้างว่าจะไปอาบน้ำสักครู่ แล้วจะมาคุยด้วยใหม่ อุ้ย ไม่ต้องมาก็ได้ลูก ประเดี๋ยวอาหมอเขาก็จะแวะมาดูแม่ แม่ไม่เป็นอะไรมากหรอกจ้ะ เป็นบ่อยๆละลมขึ้นอย่างนี้ เป็นบ่อยหรอครับ ใจของอภิรามวูบหาย จ้ะ ช่วงนี้เป็นบ่อย แต่พอกินยาลมก็หาย คนแก่ก็อย่างนี้แหละลูก โรคลมหนีกันไม่พ้น จะไปอาบน้ำก็ไปเถอะจ้ะ ครับ ชายหนุ่มเดินออกจากห้องมารดาเงียบๆ ด้วยท่าทางครุ่นคิด เขาไปหยุดยืนที่หน้าห้องบิดา ยังไม่อยากเข้าไปในทันที ชายหนุ่มแว่วได้ยินเสียงหมอตรีวิทย์สั่งนางชื่นเบาๆ คืนนี้นอนเฝ้าท่านนะชื่น หากตื่นมาพรุ่งนี้ก็หาอะไรร้อนๆให้ดื่มสักถ้วย แต่ไม่ใช่กาแฟนะ แล้วฉันจะมาอีกพรุ่งนี้ตอนเช้า ค่ะคุณหมอ ชายหนุ่มค่อยๆแทรกร่างเข้าไปภายใน บิดาหลับตาสนิทบนเตียง หมอตรีวิทย์กำลังเก็บอุปกรณ์เข้ากระเป๋า ท่านหันมาทางชายหนุ่มแล้วยิ้มให้ อาหมอ ว่าไงหลานชาย คุณพ่อเป็นยังไงบ้างครับ เขาถามเสียงเบา ตาชำเลืองมองไปที่ร่างของท่าน เห็นคุณอติราชหน้าซีดขาวก็สงสารจับใจ เราไปคุยกันข้างนอกเถอะ คุณพ่อ ท่านปลอดภัยแล้ว อาฉีดยาให้แล้ว ท่านจะนอนหลับสบายใจจนรุ่งเช้า อภิรามถอนใจพรูออกมา สีหน้ายังไม่ดีนัก ไปเถอะ อามีเรื่องจะคุยด้วย ท่านหิ้วกระเป๋า เดินนำหน้าออกไป เอาหมอไปดูคุณแม่ก่อนนะครับ เออ จริงสิ งั้นประเดี๋ยวเราค่อยคุยกันนะหลานชาย ไปดูคุณแม่เธอก่อน หมอตรีวิทย์เดินนำไปก่อน ชายหนุ่มเดินตามช้าๆ ท่านบอกว่าช่วงนี้เป็นลมบ่อย เขาบอกท่านก่อนจะถึงห้องมารดา แต่ผมว่าไม่ใช่เป็นลมธรรมดา หมอตรีวิทย์ชะงัก งั้นหรือ ครับ เมื่อครู่ก็เป็น ผมเห็นท่านหายใจขัดๆ และอ่อนแรงไปในทันที งั้นเชียวเหรอเนี่ย อาหมอครับ ผม ผมไม่สบายใจเลย ผมกลุ้มใจมาก ชายหนุ่มบอกความในใจออกมาทันที นายแพทย์อาวุโสหันมาตบไหล่ชายหนุ่มเบาๆ มองหน้าหม่นๆนั้นอย่างเข้าใจในสภาพจิตใจ ทำใจดีๆเถอะหลานรัก สิ่งในโลกมีเกิดก็ต้องมีดับ ไม่มีอะไรที่จะคงทนเป็นอมตะ และสิ่งใดๆนั่น หากลงว่าจะเกิดมันก็ต้องเกิด เราห้ามสิ่งที่จะเกิดไม่ได้หรอกนะ ชายหนุ่มก้มหน้ามองพื้น เขาเห็นจริงกับสัจธรรมที่ผู้เกิดก่อนกล่าวออกมา อาจจะไปดูอาการแม่เธอสักครู่ แล้วจะออกมาคุยด้วยนะ ครับ หมอตรีวิทย์รับร่างไปแล้ว แต่ชายหนุ่มยังคงยืนนิ่งอยู่ที่นั้นอย่างเงียบๆ เหตุการณ์ทุกอย่างรอบข้าง ดูจะเขม็งเกลียวขึ้นทุกขณะ เขาจะทำอย่างไรดี พักใหญ่ หมอก็เดินออกมาจากห้องส่วนตัวของคุณชมเดือน สีหน้าของท่านไม่ค่อยดีนัก อภิรามสังเกตแวบเดียวก็รู้ ใจเขาหม่นลงไปอีก เมื่อเห็นสีหน้าของฝ่ายนั้น เห็นอาการของชายหนุ่มคราวลูก หมอตรีวิทย์ก็พูดอะไรไม่ออก ความตั้งใจทีแรกว่าจะบอกอาการของคุณอติราช ชะงักงันหดหายไป ตั้งแต่เข้าไปพบอาการปัจจุบันของคุณชมเดือน ท่านคิดว่าจะเก็บอาการของคุณอติราชไว้ก่อน เปิดเผยตอนนี้กับอภิรามไม่ได้แน่ เพราะฝ่ายนั้นดูท่าทางจะแย่ลงทุกเวลาทีเดียว ทำไมอ่อนแอกว่าพ่อก็ไม่รู้ เอาใจท่านมากๆนะหลานชาย อย่าแสดงอะไรให้ท่านเห็น ท่านจะเอะใจ พลอยนอนไม่หลับ ผมเข้าใจ เขาพูดเสียงคืน อาคงจะต้องกลับก่อน แล้วพรุ่งนี้จะมาใหม่แต่เช้า รามอย่าคิดมาก เรื่องพ่อก็อย่าให้ท่านเครียดมากนัก อาขอร้อง คุณพ่อเป็นอะไรมากหรือเปล่าครับ ชายหนุ่มถามทันที ไม่หรอก เรื่องนี้ไว้พูดกันทีหลังก็ได้ เรื่องคุณแม่สำคัญกว่า อากลับก่อนแล้วนะ หมอตรีวิทย์ออกไปแล้ว ชายหนุ่มก็เดินเข้าห้องส่วนตัวไป หลังจากอาบน้ำอาบท่าเรียบร้อย เขาก็เดินออกจากห้องตัวเองไปยังห้องของน้องสาว ซึ่งอยู่อีกด้านหนึ่ง ไฟในห้องยังเปิดสว่างอยู่ เขาแง้มบานประตูเข้าไปโดยง่าย เพราะตรีสุคนไม่เคยล็อกประตูห้องเลย ไม่ว่าจะเป็นเวลาไหน หญิงสาวผู้ทำหน้าที่ดูแลคนป่วยยังไม่นอน เธอนั่งเหม่ออยู่ริมหน้าต่างเงียบๆ แม้จะรู้ว่ามีคนเข้ามาในห้องนั้น แต่ตรีสุคนหันมามองเพียงแวบเดียวเท่านั้น น้อง ทำไมยังไม่นอนอีกจ๊ะ หญิงสาวหันมาช้าๆ ยังไม่ง่วงค่ะพี่ราม ยารติเป็นยังไงบ้าง เขาเดินไปที่เตียงของน้องสาว เห็นสตรีผู้หนึ่งนอนเหยียดยาวในสภาพสบายที่สุด ตั้งแต่เอาเฝือกคอออก อภิรติคนที่เห็นดูแปลกไปมากกว่าเก่ามากทีเดียว ก็เหมือนเดิมค่ะ ไม่ดีขึ้นเลย เบื่อน้องหรือยังจ๊ะ เขาถามเสียงเบา มองหน้าเนียนสวยของตรีสุคนด้วยแววตาอ่อนโยน เขาเห็นใจเธอมากที่ต้องมาคลุกคลีพยาบาลคนที่ไม่มีสติเช่นอภิรติคนนี้ ไม่เบื่อค่ะ แต่ แต่อะไร ชายหนุ่มขมวดคิ้ว เขามองดูอาการที่คล้ายมีอะไรในใจของตรีสุคนมาหลายครั้งแล้ว แต่ไม่ค่อยได้เอะใจ เพราะแรกๆยังไม่เข้าใจในสิ่งใดๆนัก แต่เดี๋ยวนี้อะไรๆมันกระจ่างขึ้นมาบ้างในใจเขา ทำให้เขาเริ่มมองคนรอบกายอย่างพินิจพิเคราะห์ แต่น้องมีบางเรื่องที่ไม่เข้าใจ ตรีสุคนพูดกับชายหนุ่มตรงๆ หญิงสาวทนเก็บอะไรไว้ไม่ไหวในเวลานี้ ไหนบอกพี่สิ น้องสงสัยในตัวยายจ๋า ทำ ทำไม เขาถามเสียงรัวเร็ว ยายจ๋าเหมือนไม่ใช่คนเก่า ตั้งแต่ประสบอุบัติเหตุ ยายจ๋าเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยทีเดียว ชายหนุ่มมองใบหน้านั้นอีกครั้ง ตรีสุคนมองตอบเขา ก่อนจะเดินไปนั่งที่มุมห้องด้านหนึ่ง พี่รามสังเกตบ้างไหม สังเกตสิ ชายหนุ่มเดินตามมา เขานั่งลงใกล้ๆร่างงามของลูกสาวหมอตรีวิทย์ พี่สังเกตตลอดเวลา จึงต้องถามน้องในวันนั้น ถึงวันที่ยายจ๋าประสบอุบัติเหตุ พี่อยากให้น้องพูดความจริงกับพี่ ตรีสุคนนิ่งเงียบไปนาน ว่าไงจ๊ะ น้อง หญิงสาวนึกไปถึงคุณอติราช หล่อนให้สัญญากับท่านไว้แล้ว จะทำยังไงดีเล่า เราจะรู้กันเฉพาะพี่ราม ทั้งเบิร์ดอีกคน พี่ให้สัญญา ขอให้น้องบอกความจริงกับพี่เท่านั้น แล้วสิ่งที่น้องสงสัย พี่จะเปิดเผยให้ทราบ ค่ะ งั้นเราไปคุยกันในสวน ตรีสุคนมองไปทางเตียงนอนที่มีร่างหนึ่งนอนหลับตาพริ้ม ที่นี่แหละ ดีที่สุด เขาบอกเธอเสียงหนักแน่น แต่ยายจ๋า ไม่มีวันที่เธอจะรู้เรื่องที่เราคุยกันในคืนนี้ พี่แน่ใจ ค่ะ แล้วความลับที่ตรีสุคนเก็บไว้ก็หลั่งไหลออกไปสู่ชายหนุ่มจนหมด เช่นเดียวกับที่ทุกอย่างภายในใจของอภิราม ก็ร่วงรู้สู่ตรีสุคนจนหมดสิ้น หญิงสาวหน้าซีดเผือด วิ่งไปที่เตียงนอนของอภิรติ เพ่งพิศใบหน้านั้นอย่างตะลึงลาน ก่อนน้ำตาจะไหลพรากลงมา